ซอยเฟอร์นิเจอร์ครับ อ๋อครับครับ โอเคครับกำลังที่หอดครับหอดบ้านไรแล้วครับ โอเคครับ รับแจ้งเบื้องต้นนะครับไอทางเจ้าของบ้านแจ้งครับว่า ไอ้ไอ้งูเห่าหรืองูจงอางครับสองชนิดนี้นะครับ เรากำลังวอยี่ห้าตรวจสอบนะครับ ซอยเฟอร์นิเจอร์นนท์สำราญขี่ตรงออกมาแล้วซี่แยกเลี้ยวซ้าย
โรงงานเฟอร์นิเจอร์นะ
โรงงานเฟอร์นิเขาเขาซอยโรงงานเฟอร์นิเจอร์ไหม เอาเอาคุยกับไอ้ดิคุยกับไอ้แมน อันนี้ครับถึงที่เกิดถึงที่ที่งูเข้าบ้านแล้วครับ เราเอาอุปกรณ์ก่อนนะครับ
แมนครับ เดี๋ยวก็เลี้ยวซ้าย
เดี๋ยวเดี๋ยวว่าผีมาผีมาตั้งผีมันเห็นบ่อนดำดำเห็นบ่ ปูดำดำปูปูทั้งใน ปูเห็นบ่ปุ่น
เอาหัวไฟได้บ่อันหัวไฟ
มันเป็นหัวไฟต้นไหม
นี่
นั่นนั่นเอียงไหมล่ะนั่นเอียงบ่
กิน
เป็นตัวไหม
อิน
ไอ้คุ้มตีมันเป็นไงแล่นนี้
มีตังค์ไอ้เนี่ย ไม่ขีดว่ะ
โอ้ย อยู่หัวป๋าของแท้
เดี๋ยวมึงกันเด้อ
ต้องผู้ใหญ่
เอาเงี้ยให้เขา
เอาออกเอาเอาเดี๋ยวเอาออกให้
แค่ไหนเขาเด้อ
คุณอาว่าใส่กันนะ
นี่กูกูเดิน
ถอยนะถอยนะ
อย่าไปไกลเด้อ
อ่ะ สองตัว โอ้โหลากไปอย่างนี้เลย ฮะ เฮ้ย อย่างจ้าบอ่ะ อย่างจ้าบเลยครับ
บอลงแนนครับ
แม่น้ำเงี้ยอยู่
ระวังมือเดี๋ยวเอามือปิดหัวก่อน
ระวังมือ
มือดันหัวไว้พี่โป้
เป็นไงเด้
โอ้ย
นี่กระสอบใส่บ่ครับ แม่นบ่
เออ
อี
ยืดสุดแขนใส่เลยป่ะ
เออ
คันมาถือกอะคันมาถือกอะคือมาถือกเลย
บ่บ่เขาเขาเล่งใส่แล้วเขาเล่งใส่แล้ว
ย่านย่านหัวมึงอะนะ
อืม
เขาเขาเล่งใส่แล้วสิเนาะ
ย่านหัวต่ำเสาหันนะ
พ่อใหญ่ไปทางไหน
มา
ระวังมือ
ตัวนี้ใส่
นี่มัน
ตัวนี้ใส่
อยู่มือมากนะมันจับมอโพด
กับตัวไส้คนนี้
เอาสอบขึ้น
เอาตัวเขา ป๋าจับตัวเขาซอยน้อง
ไปเลย มา ปล่อยเลย ปล่อยหนีเลยเออ ระวังเกี่ยวมันนะ
สอบมา
ระวังเกี่ยวมันนะ
เอาครับ
โง่โง่แต่ทายตอนนั้นเนาะ
ตัวไหน
ตอนยื้อเข้าไปไหม
อืม
มันฟูใส่พอดีก็เลยจีบเลย
เอ้ยได้ยิน
เดี๋ยวพอเห็นดิ
เออ
อันนี้พอเห็นดิ ตอนนี้เสียงมันฟูเลยก็เลยขีบไปใส่เลย
โอ้โห
งูสิเจ็บไป
โอ้ยงูสิเจ็บ
มา
ยามนอน ขันเห็นตอนท้ายดิ
ลง เต็มนี้เลย
เล่นอยู่บ่
โอ้ยมันธรรมดาธรรมดาจับอะไรเถอะ
เฮ้ย เพื่อนนะเพื่อน
<laughs>
โอ้ย